มาในช่วงสนทนาวันนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าเราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะที่มีความใกล้ชิดและก็มีความผูกพันกับป๋าเปรมรวบพลเอกเปรมนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติพูดคุยกับอาจารย์สืบสกุลศรีสุขนะคะหรือว่าครูสืบค่ะ
ค่ะ
เป็นผอภาคีคนรักเมือง songkhla สมาคมนะคะ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับเราในรายการพี่รับขับค้าแล้วนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อืมค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องถามก่อนเลยว่าครูสืบเนี่ยเป็นคน
ท่านผู้ชม
songkhla ตั้งแต่เด็กมาก้นไม้เพราะรู้สึกว่ามีความผูกพันกับเมือง songkhla เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับเป็นคน songkhla โดยกำเนิดครับเกิด
อืม
อ๋อ
ที่ตำบลคลองลี่ครับ
ของ
ค่ะ
อำเภอสทิงพระ
รี อ๋
จังหวัด songkhla กับริม
อ๋อ
อ
ทะเลสาบเลยนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองสี่เก้าหกครับวันนี้ก็
อืม
อืม
อายุเจ็ดสิบแล้วครับนะครับ
นี่แต่ว่ายังเล่นนุ่มมากเลยนะเพราะ
อืมอายุอ่าใช่ค่ะ
ครับ
ยังรู้สึกว่าธรรมัดทะแมงยังเป็น
มัน
ครับ
คนที่ว่ามีความแบบต้องการผลักดันให้ songkhla เนี่ยเป็นที่รู้จักของ
อืม
ครับ
ประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยเหมือนกัน
ครับผมครับ
อืม ตรงทีนี้ถ้าแรงถึงความผูกพัน
อืม
หรือว่าความใกล้ชิดของครูสืบกับป้าเปรมเนี่ยค่ะมีความผูกพันหรือว่ามีความใกล้ชิดกันมันผือบางรู้สึกมันผือบาง
ครับ ครับเออถ้าพูดถึงความผูกพันใกล้ชิดกับป่าเปรมนะครับความใกล้ชิดอาจจะเอ่อไม่มากแต่ความผูกพันเนี่ยค่อนข้างจะมากเนื่องจากว่าเรื่องเล่าของป่าเปรมเป็นเรื่องเล่าที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้คิดว่าใครก็ตามแต่เกิดมาบนแผ่นดินนี้อยากจะเดินบนเส้นทางสายเกียรติยศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อที่จะได้มีหลักจิตในการเดินทางไปให้สู้สิ่งที่ดีงามเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าชีวิตของป่าเปรมนี่แหละครับเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
ที่ทำให้ใครสามารถที่เอามาเป็นแบบอย่างได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องความผูกพันกับป๋าในเรื่องเล่าเรื่องนี้ครับมีอะไรมากมายนะครับได้ยิ่งได้อ่านเรื่องเล่าของป๋าเนี่ยนะครับก็จะมีทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจมากมาย
ค่ะ
คือผมเองนะครับช่วงที่เป็นครูโรงเรียนวรีเฉลิมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไล่ครั้งมากที่บอกเลยว่าที่เวลาป๋ามีวิกฤตอะไรในกรุงเทพนะครับก็จะมีอาจจะว่าลูกป๋าคนนึงนะครับก็จะโทรมาบอกว่าอาจารย์สืบช่วยเราตานุ่นป๋าก็มีปัญหาในระดับบ้านเมืองเรานะครับให้กำลัง
ค่ะ
ค่ะ
ใจป๋านะครับจำได้ว่าในช่วงอยู่โรงเรียนวอเนี่ยครูสืบไปจะขึ้นหน้าเสาธงแรงกับโลกโลกโรงเรียนวอ
ค่ะ
อืม
ป๋าเป็นบุคคลที่สำคัญของ songkhla และบุคคลที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอป๋านะครับโดนอะไรที่กระทบเนี่ยเราต้องให้กำลังใจ
อืม
หลังจากนั้นโลกโลกโรงเรียนวอเนี่ยก็จะเขียนจดหมายให้กำลังใจป๋ามาเราส่งไม่เป็นลังๆครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับโดยรวบรวมไปก็ตอนนั้นก็ที่จังหวัดก็จำได้ว่ามีมีท่านสุนทรปทุมทองนะครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่เคยมาเป็นผู้ในการสอนประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่แรกนี่ไม่ความมาถ้าพอมีอะไรเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆพอป้ามีอะไรแต่มันก็ว่าทำให้คนมองลักษณะที่มันก็ไม่ค่อยสร้างสรรค์นะครับนั่นนะพี่สุนทรก็บอกว่าช่วยป้าลาวตา
ค่ะ
ค่ะ
นั่นนะครับคือตั้งแต่ตอนเป็นครูนะครับทำมันนี่มาตลอด
อ
อืม
นะครับ
ืม
ทีนี้ถ้าค่ะ
ครับอีกอย่างนึงก็คือว่าเรื่องของป๋านี่แหละครับเป็นเรื่องที่ถ้าถามถึงว่าชีวิตของคนบนโลกใบนี้นะครับที่เดินทางมาเนี่ยป๋าเกิดวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมานะครับจากไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสอง
สิบสอง
ค่ะ
นะครับถ้านับถึงอายุวันนี้นะครับวันที่เรามาคุยกันเนี่ยกอายุร้อยสองปีแล้ว
อืม
นะครับ แต่ป๋าอายุเก้าสิบเก้าปีนะเป็นเก้าสิบเก้าปีแต่ผมถือว่าครูสืบถือว่าเนี่ย มันห้าคนเทบนโลกนี้ที่สามารถอีทำได้เหมือนป๋าไม่ได้
ไม่ได้
จากเด็กนะครับโลกชาวบ้านอะโลก
ค่ะ
ค่ะ
โลกเอ่อโลกพัสดีเรือนจำอะ
ค่ะ
อืม
นะครับโลกคุณพ่อบึ้งคุณแม่ออสเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วค่อยๆเดินบนเส้นทางสายเกียรติยศนะครับเป็นบุคคลในการเรียนรู้
อืม
จากโรงเรียนมหาวชิรวุฒินะครับข้าไปเรียนรู้เพื่อหาความรู้ไปเป็นนักเรียนสวนกุหลาบ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ไปเรียนทหาร
อืม
พอเรียนทหารเสร็จแล้วก็ยังไม่ทันจบที่นะครับยังอยู่ในรอยปีที่สามเลย
ค่ะ
ก็เกิดสงครามอินโดจีน
อืม
ป๋าต้องออกไปสนามรบทางทางที่ยังไม่เรียนจบในรอย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นป๋าเป็นนักเรียนในรอยที่แปลกกว่าเพื่อน
อืม
ก็คือว่า
อืม
ไม่ต้องเรียนจบห้าปี
ค่ะ
ค่ะ
พอไปในสนามรบนะครับหลังจากอยู่ปีสามอ่ะก็ปรากฏว่าไปติดดาวกันที่นู้นในในในสนามรบนู้นครับที่
ค่ะ
อืม
แถวปอยเปตนู้น เสร็จแล้วกระบี่ที่ให้ก็มี
อืม
รุ่นเอาไปถึงกับกองให้ยิบกันเองนะครับนั่นคือชีวิตของป๋าแต่
อืม
ค่ะ
ตลอดเวลาของป๋าเนี่ยแหละครับกา เป็นบุคคลที่พูดง่ายๆว่าไปเป็นนักรบเพื่อชาตินะครับจนกระทั่งว่าเป็นที่ประจักษ์ค่อยๆเติบโตมา
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งว่ามาเป็น นายทหารนะครับมาเป็นรองแม่ทัพภาค
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นแม่ทัพภาค
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นเริ่มต้นเข้าสู่การเมืองโดยเป็นรัฐมนตรี
อืม
นะครับช่วยว่าทรวงมหาดไทย
ค่ะ
จนกระทั่งว่า ได้มาเป็น รัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าท่านก็คือผลักดันแล้วก็ดิ้นรน
ใช่
อืม
ตัวเองนะให้
ใช่
ค่ะ
มีทุกวันนี้นะคะ
แล้ว แล้วก็มาถึงเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในในความเป็นจริงนะครับที่เป็นที่ชัดเจนได้นะผมมองว่าห้าคนที่ที่เทียบกับท่าน ป๋าเปรมเราไม่ได้ยากมากเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับบ้านเมืองก็ช่วงกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับมีขบวนการคอมมิวนิสต์มั่งข้าวมาเนี่ยทุกอย่างนะครับป๋าเปรมแก้ปัญหาลักษณะพเนียครับเอาคนเทว่าคิดไม่ตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยออกมาเป็นผู้พัฒนาชาติไทยออกกฎหมายต่างๆ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นในภาคอีสานจะเคยมี
มค่ะ
เรื่องเล่าของจีนคอมมิวนิสต์นะครับยุคโน้นแต่กินอีอีไม่ไม่อีไม่ยอมอยู่ภายใต้เนี่ยนะ
ค่ะ
ป๋าเปรมทำใช้วิธีการเอาออกมาโดยจะไม่เสียเดือดเหนือเลยนะครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ทุกคนมองว่าป๋าเปรมคน
อืมค่ะ
songkhla แต่ว่าคนไม่รู้หรอกนะครับว่าคนเทหลักป๋าเปรมและโลเรื่องป๋าเปรมและทัศน์ป๋าเปรมเนี่ยภาคอีสานนั้นเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับ
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าผมมีวิกฤตอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยใส่แต่ป๋าต้องไปอยู่โคราช
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตของป๋านั้นไปทำความเจริญรุ่งเรืองไป ทำความศรัทธาให้กับคนที่ภาคอีสานน่ะ
ค่ะ
เยอะเหลือเกิน
ก็คือเอาง่ายๆว่าท่านไม่ได้ทำแค่ใน
ครับ
songkhla อย่างเดียว
ครับ
ทั่วประเทศ
อืม
ครับ
ท่านทำอย่างแน่นอนทีนี้อยากทราบว่าตอนที่ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
ทำครับ ครับ ครับ
ท่านเคยเล้งอะไรป๋าเปรมเนี่ยเคยเล้งอะไรกับครูสืบบ้างคะ
ครับ อ๋อสำหรับกับครูสืบเองนะก็เนื่องจากว่าเวลามี โดยเฉพาะช่วงที่ครูสืบย้ายไปเป็นครูโรงเรียนมหาวชิราวุธที่
ค่ะ
ค่ะ
จริงมันก็ด้วยเหตุผลที่อยากจะไปช่วยงานตรงนี้ด้วยแหละครับเพราะตอนนั้นนั้นท่านท่านเชลัดเสถียรนะครับเป็นคนที่เป็นสำคัญในการดูแลสมประวัติศาสตร์
อืม ค่ะ
อืม
แต่แรกกันไม่ความมาแต่พอไอ้สมประวัติศาสตร์นี่มีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยท่านเชลัดเสถียรซึ่งก็เป็นคนสำคัญในเรื่องสมประวัติศาสตร์นะครับก็จะให้ครูสืบเข้าไปช่วยตลอดเช่นว่าไปทำหนังสือกันมั้งได้ปะเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พอย้ายไปอยู่มหาวชิราวุธเนี่ยก็เลยได้ทำงานได้เต็มที
อืม
นะครับคำว่าทำงานได้เต็มทีก็หมายความว่า พอป๋านะครับอย่างหนังสือเล่มนี้ครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอป๋าไปไปพูดอะไรที่ไหนทุกครั้งที่ไปพูดเนี่ยครูสืบก็จะตามไป
อา
ตามไปบันทึก
ค่ะ
บันทึกที่ป๋าพูด
อ๋อ
พอบันทึกเสร็จแล้วก็จะมาทอดเนี่ยครับมามาทอดออกมาเป็นเรื่องเล่า
อ๋อ
เสร็จแล้วถึงกลับมา ออกเป็นหนังสือไปเนี่ยครับแล้วก็แจกผู้ปกครอง
ค่ะ อ๋อ
ทำอยู่พอนี้ตลอด
นี่พอเล่นแล้วขนลุกเลยนะ
แล้ว ครับ โดยเหตุนี้ครับเลยทำให้ให้ให้ยังได้รู้เรื่องป๋ายังได้อ่านเรื่องเล่าของป๋าเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้รู้ว่าโอ้ยป๋าเป็นบุคคลที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเนี่ยอย่างที่บอกกันอย่างที่บอกในป๋าพูดแต่ครั้งนี้อย่างผมยกตัวอย่างว่า
อ่ะเดี๋ยวให้ชูให้ชูให้กล้องเลยคุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ครับ อ่าครับนี่คือหนังสือเนี่ยครับหนังสือ
อ
นะครับหนังสือื
อืม
ม
ที่เกี่ยวกับว่านะครับนะครับ
อืม
คือเป็นคำพูดของป๋านะ
อ่า คำพูดของป๋าที่กูซื้อพยายามเก็บแล้วก็บันทึกบันทึก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนทำงานอยู่โรงเรียนมหาวชิรุนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงกับมาเรียบเรียงเป็นหนังสือแล้วแจกผู้ปกครอง
อ๋อ ค่ะ
ป๋าพูดที่ไหนที่ไหนก็ไปบันทึกแล้วมาทอดมาทอด
อ่า
ค่ะ
เลยทำให้รู้
ข้างในก็คือเป็นมันถึงอาจารย์เปิด
ครับครับคือคือคือทำให้รู้ว่าคำตุคำพูดของป๋าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเผื่อได้เห็นชัดๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
เช่นว่าเรื่องนะครับเรื่องการทำความดีเนี่ย
ค่ะ
ป๋าพูดบอกว่าเมื่อพูดถึงเรื่องทำความดีหรือคนดีเราต้องเริ่มต้นด้วยว่าการทำความดีเป็นการเป็นคนดีไม่ใช่โจทย์ที่ยากใครๆก็ทำได้
อืม
ค่ะ
อืม
การทำความดีไม่ต้องมีต้นทุนไม่ต้องใช้เงินใช้สิ่งเดียวที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วนั่นคือความรัก
ค่ะ อ๋
อืม
เห็นไหมครับคือความรัก
อ ค่ะ
ความรักคือคำตอบในการที่เรากระทำความดีเราหลักพ่อแม่หลักลูกเมียหลักสถาบันหลักชาติศาสนาหลักพระมหากษัตริย์คนเล่าล่องได้หลักอะไรแล้วเราก็จะทุ่มเทความรัก
อืม ค่ะ อืม ใช
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นป๋าทำอะไรป๋าจึงทำโดยความหลักเป็นหลักมันจึงสำเร็จตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยนะครับมีหลายถึงหลายอย่างนะเอาผมจากตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับเนี่ย
่ ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยเช่นว่านะครับเช่นว่าการใช้ชีวิตเนี่ยแต่ผมเอามาเป็นเป็นจุดสำคัญในการทำงานนี่นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าการใช้ชีวิตนะครับป๋าบอกว่าให้ยึดหลักแค่แค่แค่เนี่ยครับแค่แค่ข้อตัวนี้ครับหนึ่งนะครับหนึ่งต้องเป็นคนรู้จักเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
สองเป็นคนรู้จักผล
อืม
อืม
สามเป็นคนรู้เอ่อรู้คนรู้จักรู้จักคนรู้จักตน
ค่ะ
อืม
สี่เป็นคนรู้จักประมาณ
อ
อืม
ืม
ห้านะครับเป็นคนรู้จักการหกรู้จักกาลเทศะเจ็ดรู้จักบุคคล
ค่ะอืม
เจ็ดข้อนี้แล้วป๋าก็มาสรุปว่า เจ็ดข้อตั้งที่ผมพูดให้นักศึกษาฟังหรือให้ท่านผู้มีเกียรติฟังนี่แหละ นะครับคือเครื่องมืออันนึงที่จะพิจารณาว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี
อ
นี่ครับนี่สิ่งเหล่านี้ครับผมเลยบอกว่าเอออย่างเราได้ไกลชิดเราได้เอาเทปป๋ามาพูดแต่หนัง
ืม
ค่ะ
ทอดเนี่ยโอ้มันฉายทั้งหมดเลย
อืม
อืมค่ะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีความแรงบันดาลใจว่าโอ้ตายแล้วเนี่ย
ค่ะที่ในฐานะ
ใช่ค่ะ
รัฐบุรุษคนนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ที่ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนเวลาไปในไหนเนี่ยกับเด็กนักเรียนพานักเรียนไปไปห้าป๋าไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแกลดที่มองว่าโอ้ป๋านี่ คือว่าถูกมีตีป๋าสมาธิปรับได้เลยจังยกตัวอย่างว่าเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
วันที่ป๋าจะมาเป็นประธานในพิธีปัจฉิมรุ่นน้องเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเช่นว่าทุกปีประเพณีปฏิบัติก็คือว่าจะมีเด็กก็จะมีทำแว่นรุ่น
อ่า
ถึงทุกปี ก็จะต้องไปให้ป๋า
ค่ะ
ค่ะ
ทุกปีต้องเอาไปพอมาถึงก็ต้องไปต้อนรับแล้วหมอแว่นกันก่อน
อ่
ค่ะ
มีอยู่ปีหนึ่งป๋าพอหลับแว่นถึงป๋าบอกว่าเนี่ย
า
นี่ได้แว่นรุ่นแล้วลาว
อืม
เนี่ยแล้วได้ทุกปีทุกปี
อืม
นะครับ เด็กตอบมาพูดดูไหมโอ้ป๋าอะไรให้ดีนะรุ่นผมช่วยว่ารุ่นนูอ่านี่เป็นเนี่ยครับบรรยากาศเป็นเนี่ยครับมันเกิดขึ้น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ทำให้มีความรู้สึกมันก็ว่า
ผูกพันกัน
ป๋าอะไรให้ดีนะรุ่นของผมมันช่วยกว่ารุ่นก่อนนะเนี่ยเด็กจะ
ค่ะ
อืม
พูดเป็นเนี่ยครับเนี่ยกับป๋าเลยคือพูดเหมือนกับว่าเป็นญาติพี่น้องเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
อย่างเช่นว่าครับ
แล้วแล้วถ้าหากว่าเล็งถึงในตัวของของของครูสืบเองเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ว่าป๋าเปมเขาได้ฝากได้เคยสอนว่าต้องเป็นแบบนี้นะถ้าหากว่าเป็นครูเลยต้องแบบนี้นี่มีบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ก็ก็มีครับเพราะเนื่องจากว่าป้าเปรมมันเป็นคนเทมีครูในดวงใจของฐานคือครูครูคลาวคชาชัด
ค่ะ อ่
ค่ะ
เป็นครูเทวาทำให้ป้าเนี่ยเป็นคนเทท่านบอกว่าครูคลาวเป็นคนเริ่มต้นทำให้ท่านเป็นมาได้ถึงวันนี้
า อืม
นะครับแล้วท่านตอนนี้ท่านตั้งมูลนิธิครูคลาวคชาชัดนะครับแต่โรงเรียนมหาวชิราวุธแต่ครูซื่อไปเป็นกรรมการคนหนึ่งด้วย
ค่ะ อ่า
ครูท่านป้าเปรมเนี่ย ยกตัวอย่างให้ว่า ครูทุกคนเนี่ยต้องเป็นครูอาชีพอย่ามีอาชีพครู
ค่ะ อ่
อืม
ต้องเป็นครูมืออาชีพ
า
ค่ะ
อย่ามีอาชีพครูเพราะถ้ามีอาชีพครูทากว่ามีเพื่อเงินเดือน
อืม ใช่ก็คือทำไป
ค่ะ
ใช่ใช่
เถอะรับแค่เงินได้อย่างเดียว
ใช่แต่ถ้าครูมืออาชีพนี่คือต้องเป็นครูในสายเลือดในจิตวิญญาณที่ต้อง
อืม
อืม
ค่ะ
พยายามปลูกฝังให้เด็ก
ก็คือต้องออกมาจากด้านใน
ครับ
อืม
ครับครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับเดี๋ยวผมบอกว่าพอยิงรู้เรื่องป้าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่เรามหัศจรรย์
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีว่าเออเด็กวันนั้นป๋าไม่ได้เข้าโรงเรียนมหาวชิราวุธป๋ามาแต่ส่วนประวัติศาสตร์
ค่ะ
กับเด็กนักเรียนกับไปลาวเลยป๋าลงเออโรงเรียนมาคิดถึงป๋าจังเลยวัน
ค่ะ
ค่ะ
แกก็ตอบดังๆเลยเนี่ยเออเราก็คิดถึงโมซูจังหู
เอ
นี่แบบนี้ครับแบบ
อืม
อ
นี้ครับมันเป็นเรื่องที่มีความรู้สึกมันก็ว่าเราหาบุคคลแบบนี้นะครับ
ยากใช่ไหมคะ
นะครับแล้วคิดดูสิครับสุดท้ายของฐานนะ เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเททำประเทศมา ถึงแปด ปีกว่า
อืม
แล้วเป็นยุค รัฐบาลที่ทำให้ประเทศไทยอ่ะไม่เป็นหนี้ต่างชาติ
อืม
แล้วก็ให้คนประหยัดอบออม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงในยุคป๋ายุคนั้นจึงเกิดเพลงอะไรเพลงที่เขาแต่งแต่งว่า Made in Thailand ดินแดนไทยแล้วเกิดยุคนั้นทั้งเพลงเลย
อ๋อ อ่
ค่ะ
เป็นการปลุกให้คนเกิดมาสำนึกในสินค้าไทยไม่ต้องเอาสินค้าต่างประเทศมานะครับแต่พอถึงเวลาที่ท่านเดินได้เต็มที่แล้วยุคป๋าเปรมเนี่ยคนปฏิวัติไล่รอบนะครับแต่ไม่สำเร็จ
า ค่ะ ค่ะ
นะครับปฏิวัติกับท่านนี่ไล่รอบนะครับไม่ใช่รอบเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายปั๊บเนี่ยพอมีปัญหาท่านก็ยุบสภาเลือกตั้งไหมแต่สุดท้ายพอถึงวันหนึ่งท่านบอกว่า
อืม
ป๋าพอแล้วทั้งๆที่ว่าการเมืองที่เรือเข้าไปเนี่ยก็ยังอยากได้ป๋าเป็นนายก
อืม
ค่ะ
แต่ท่านบอกว่าท่านพอแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เนี่ยคนปะเนี่ยครับผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความมหัศจรรย์แล้วคนคนนี้เกิดที่
ค่ะ
songkhla
ค่ะ
อืม
เกิดที่ songkhla และเป็นต้นแบบได้ในทุกๆเรื่องนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งสำคัญที่บอกว่านี่ถ้าคุยเรื่องป๋านะคุยได้เป็นเป็นเดือน
ใช่ก็คือคุยกันไม่หมดเพราะว่า
ค่ะว่าแต่ฟัง
ครับ
เวลาในของรายการของเราแค่อีหมดแล้วลาว
แก
ค่ะ
ค่ะ
อีมดนะ
เหมือนเหมือนได้
ทีนี้ใช
แกอีมด
ฟังค่รูสืบคือทำงานมากับป๋าหลายอย่างนะ
ครับ ครับอีกอีก อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับวันนั้นวันนั้นวันนั้นพาป๋าวันที่เขาฉลองนะครับวันที่ป๋าครบเก้าสิบปีนะครับวันนั้นนะผมก็พาเด็กขึ้นไปเนี่ยที่ได้ทำให้กลับมาแล้วเขียนหนังสือนะครับเขียน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
หนังสือเรื่องหนึ่งเขียนว่าเนี่ยครับที่เขาไปลงในหนังสือเนี่ยที่ครูสืบเขียนเกี่ยวกับเรื่องป๋าว่า นำนักเรียนไปเนี่ยครับ
อืม
นะครับร่วมมุทิตาจิตเก้าสิบปีพลเอกเปรมเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่า <laughs> กำลังเดินอยู่ดีๆเนี่ยป๋าก็พอ พูดอะไรที่สวยงามดีใจมากเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งมา
ค่ะ อืม
ก็บอกว่าเนี่ยป๋าเดินไปถึงสวนกับป๋าเนี่ยป๋าเนี่ยเกิดเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณคุณป๋านะ
ค่ะ
ค่ะ
เออพวกนู้จะทำเต็มที ป๋าว่าพื้นรู้ไหมป๋าบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ลองไม่ทำติโทเคียนเลยเนี่ยปะเนี่ยนี่คือนะครับคือความสำคัญนะครับ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะอืม
เอาละครับทุกท่านครับ
อืม
เอ่อสิ่งหนึ่งแต่เวลามันน้อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมภูมิใจอีกอย่างนึงคือว่า ทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
เราจะให้นักเรียนเขียน เขียนข้อความ
ซึ่งป๋าล่ะคะ
ให้กำลังใจป๋าแล้วเรารวบรวมเป็นืแลม
อ ม ค่ะ
วันปัดชิมเราจะทำกันพนีนะครับนั่น
อ่
ค่ะ
คือมหาวชิราวุธ
า
อืม
นะครับถ้าเวลาจะจบผมอยากจะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ลองเพลงนี้
ค่ะ
อ่า
เพลงที่เราแต่งให้ป๋าและเด็กนักเรียนมาห้าลองอะไรทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ประประดุจดังดวงดาวสูงค่า ประดับฟ้าแววตาหน้ายนหากคืนใดท้องฟ้ามืดดำหมองมนจะส่องแสงให้คนมองเห็นทางประหนึ่งดังวาลีชื่นช่ำยามใดร้อนคลายความร้อนจางหากวันใดแสนหนาวเยือกเย็นเป็นดังกับกองไฟให้อุ่นกายา มากมายพร้อมความดีมีศีลธรรมในใจเปี่ยมความหมายล้ำในคุณค่า เกียรติกระจายระบือความสัตย์ซื่อนานมาเป็นศรัทธาประชาทั่วไป เป็นตัวแทนความดีทั้งปวง ห่วงละห่วงชาติและชาวไทย เกียรติกระจายความดีตราตรึงในใจคนทั่วไปสมดังรัฐบุรุษเปรม
อื
อยากให้ป๋าได้ยินป๋าอยู่
ม
ค่ะ
บนสวรรค์ขอให้ป๋าเราว่าทุกคนคิดถึงป๋านะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะครูสืบค่ะสั้นๆค่ะยายครูสืบเล่งถึงการสืบสานงานป่าเนี่ยค่ะเพื่อจะผลักดันให้songkhlaเนี่ยสู่เมืองมรดกโลก
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
สั้นๆค่ะ
ครับคือคือโชคดีของลงสีแดงนะครับมีวันหนึ่งครับดีนะนี่ถ้าไม่มีวันนั้นนะผมเสียดายมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันที่ป๋ามาเยี่ยมลงสีแดง
ค่ะ
พอป๋าเดินเข้ามาในโรงสีแดงป๋าเลือบเห็นแต่ข้างโรงสีแดงก็เขียนว่าsongkhlaสู่มรดกโลก
ค่ะ
ค่ะ
ป๋าก็ถามว่าsongkhlaไปมรดกโลกแล้วเหรอ
อืม
วันนั้นครับท่านนิพนธ์บุญญามานีก็ได้ตอบป๋าว่าไม่ที่ป๋าแต่กำลังเดินหน้าอยู่
ค่ะ
อบจก็ให้งบไปทำวิจัยแล้ว
อืม
ป๋ากังหันมาที่กูซืบที่กำลังบรรยายอยู่เนี่ยนะครับก็บอกว่าทำให้สำเร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ยังจำอยู่ในใจเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นวันที่เราทำsongkhlaถึงมรดกโลกเนี่ยวันนั้นนะครับ
ค่ะ
จะจุดธูปจุดเทียนบอกป๋าว่าป๋าครับวันนี้ที่ป๋าบอกว่าให้ทำสำเร็จเราได้ทำสำเร็จแล้วนะครับนี่คือความสำคัญนะครับว่าsongkhlaเราเดินมาได้วันนี้ก็ด้วยบารมีด้วยแรงบันดาลใจที่พวกเรานะครับเอาป๋าเป็นที่ตั้งในการที่จะขับเคลื่อนเมืองด้วยยึดป๋าเป็นแบบอย่างเพราะป๋าเป็นรัฐบุรุษ
อืม ค่ะ เดินหน้าทำงาน ค่ะ
เป็นประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งในชีวิตนี้ไม่มีใครทำได้เหมือนป๋าแล้วครับในความศรัทธาป๋าเปรมในหัวใจครับผม
อืม อืมใช่ค่ะนี่นะคะก็คือ <laughs> ใช่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะที่
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
ครับ
ว่าเกิดมาก็ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะตามคำสอนของป๋าเปรมนะคะที่ได้
บุญคุณแผ่นดินครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ฝากฝังเอาไว้นะคะและนี่ค่ะเวลาของเราก็หมดเสียแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สืบสกุลศรีสุขนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ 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 ครับครับผม ครับครับคุณครับ